สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพริกล้านเม็ด กับผมนะครับดรโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับ วันนี้ต้องบอกว่าพามาเผ็ดกันไกลเลย ถึงจังหวัดเพชรบุรี นั่นก็คืออำเภอแก่งกระจานนะครับ และเราก็อยู่ที่นาน่ารีสอร์ทแอนด์สปาวู้ ยิ่งใหญ่อลังการดาวล้านดวงมากเลยนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เรามา เป็นแบบ Exclusive นะครับ อยู่ในห้องพูลวิลล่าแล้วก็ต้องบอกว่าพูลวิลล่าที่เนี่ยสามารถแบบว่าจุคนได้แบบมีทั้งหมด 8 ห้องเลย อันนี้คือสระว่ายน้ำที่อยู่หน้าห้องเรานะครับนี่เราแบบเปิดห้องเปิดประตูมาปุ๊บเราก็สามารถเหวี่ยงตัวลงไปได้เลย อันนี้จะเป็นสระสำหรับเด็ก เด็กเขาก็จะกันเอาไว้ ความลึกแบบว่าไม่เกินครึ่งเมตรอะไรอย่างเงี้ย ไม่ให้เลยไปตรงนี้ security เขาดีนะ ส่วนตรงนั้นก็เราลึกไปได้นู่นถึงเมตร40นะฮะ แต่มุมนู้นไกลๆเนี่ย มีเพื่อนนัดเอาไว้ตามมาดูเลย นี่นะครับคุณปุ้ยอรัญญาปทุมทอง และก็
คุณเจวีค่ะ
คุณจิ๊บดุสิตานะคะ
สวัสดีปีใหม่จีนนะคะ
แล้วก็พี่สาวคุณจิ๊บดุสิตานะคะ ไม่ใช่คุณแม่สวัสดีค่
เรียวมาก
สวัสดีค่ะ
ะ ต้องบอกว่าเรามากันเนี่ยพักกัน3 วัน 2 คืน
ค่ะ
มีความรู้สึกยังไงกับนาน่ารีสอร์ทบ้างคะป้าปุ้ย
โอ้โห Amazing มากๆเลยนะคะพูดง่ายๆว่าพอขับเข้ามาแล้วเป็นอาณาจักรเลยเป็นโควิลล่าพูดคิดดูนะคะว่าพี่โก้มาทั้งครอบครัวนะคะยังสามารถพักที่นาน่ารีสอร์ทได้อะค่ะครอบครัวใหญ่แค่ไหนนะคะที่นี่ก็รองรับได้เต็มที่เลยค่ะ
ใช่และโดยเฉพาะโซนนี้เนอะเป็นโซนที่เรียกว่าแบบเหมาะที่จะพาครอบครัวมามากเลยอ่ะเพราะว่าห้องนึงเนี่ยเขาแบ่งเป็นสองแบบนะห้องแบบว่า3ห้องนอน
ใช่ เออ
แบบหนึ่งแล้วก็แบบ5ห้องนอนแบบหนึ่งหรือว่าถ้าเกิดว่าใครครอบครัวใหญ่มากเนี่ย connect สองห้องได้เลย 8ห้องค่ะแล้วแถมมีสระว่ายน้ำด้วยค่ะ
ใช่ มีทีวีด้วยทุก
เลิศ
คือเรียกว่าเป็นส่วนตัว
ห้อง
คือตอนเย็นๆน่ะเนาะ
แถมมีห้องน้ำส่วนตัวด้วย
เออ
ตอนเย็นๆเราก็มานั่ง่ชิลๆกันได้
ใช
และลงไปตรงนั้นนะ ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนกับทาง
เป็นแก่ง
แก่งกระจานใช่ไหมเป็นเขื่อนเนาะเป็นเขื่อนนะเราไปเล่นน้ำมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีห้องประชุม
เป็นแก่งกระจานเป็นเขื่อน
รวมไปถึงมีบ้านผีเสื้อ เป็นห้องแบบเป็นสวนเลี้ยงผีเสื้อ
อุ้ยเป็นสวนผีเสื้อ
เดี๋ยวไว้พาไปแต่วันเนี้ยเดี๋ยวขออนุญาต
มีฟิตเนสด้วย
มีฟิตเนสอีกเหรอ
เนี่ยตรงนี้เป็นฟิตเนส
เออ
ยังไงไม่กลับบ้านไม่กลับกรุงเทพละ
อยู่นี่เลย
คือทุกอย่างมันพร้อมอยู่ในนี้หมดแล้วใช่ค่ะ
จริงๆ อยู่ยาวได้เลยนะอยู่กันเป็นเดือนๆยังได้เลย
เขาได้ข่าวว่าอาหารอร่อยด้วย
แล้วเธอจองห้องหรือยัง
จองแล้ว
จองแล้วเหรอ
แน่นอนค่ะ
มา นี่ก็คือห้องที่แบบนี่เป็นห้องนอนแล้วโผล่มาปุ๊บเป็นสระว่ายน้ำได้เลย แต่ประตูทางเข้าจะเป็นประตูทางเข้า
ร้องเพลงคาราโอเกะแล้วนะ
อันนี้ประตูทางเข้า
เดี๋ยวไปดูแม่ก่อน
B
พี่เจ๊โทรศัพท์
นี่ ว้าวนี่
อลังการวดีมาก
คุณพ่อกำลังชาร์จแบตอยู่เลยนี่มีคุณพ่ออยู่ด้วย ห้องนี้ใหญ่มากเขาบอกว่าฝั่งวิลล่า A เนี่ยมีถึง5ห้อง ใน1ห้องนี่ก็จะเป็นแบบว่า อย่างนี้เป็นห้อง bedroom ใหญ่นะเป็น two bedroom เนี่ยเป็น2ห้องอย่างเงี้ยแล้วลึกเข้าไป นี่ ลึกเข้าไปได้อีกอ่ะโอ้ ต้องมาเสียบคีย์การ์ดก่อน แล้วมีห้องน้ำส่วนตัวทุกห้องเลย อลังการมาก นี่จะเป็นครัว มีเป็นครัว เป็นแบบว่า living room เป็นห้องรับแขก มีชากาแฟไมโครเวฟ สามารถทำอาหารอุ่นได้ อันนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่เหมือนกัน อันนี้ก็อีก2ห้องเหมือนกัน ดังนั้นต้องแบบเป็นคนที่สนิทชิดเชื้อกัน เวลาคนหนึ่งตื่นคนหนึ่งยังไม่ตื่นเนี่ย มันจะได้แบบว่าหรือตื่นพร้อมๆกันน่ะ แต่ถ้าคิดว่าตื่นไปพร้อมกันเราเป็นห้องอย่างนี้ดีกว่า อันนี้จะเป็นห้องแบบว่าเตียงคู่ดูโอ เตียงคู่ดูโอ มีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนี่มีห้องน้ำ อันนี้คือฝั่งพูลวิลล่า A นะ เดี๋ยวเราจะไปพูลวิลล่า B ที่เป็นห้องพี่จิ๊บแล้วก็พี่ปุ้ย แต่มันทั้งสองห้องเนี่ยมันสามารถ ถ้าเกิดคนมาจองแค่5ห้องก็ได้ หรือจะจองแบบ8ห้อง ก็เปิดตรงนี้เลยประตูที่ปิดตรงนี้เปิด ออกได้ นี่ก็จะเป็น living room สำหรับเหมือนกับเป็นพูลวิลล่าเล็กลงมา มี3ห้อง แต่นี่ก็คือ1 2 3อย่างนี้เลย นี่ก็มีห้องทีวีคุณแม่พี่ปุ้ยมีทีวีอยู่นะคะ ก็จะเป็นห้อง อุ้ยปุ้ยมาทำอะไรในห้องอ่ะ
ค่ะเข้ามาเลยค่ะ
ฉันเห็นแกอะไรเข้าปาก
ค่ะฉี่ค่ะฉี่ค่ะ
อ๋อ
ฉี่โทษค่ะ
ฉีดยาฆ่าแมลงอีกแล้วนะ นี่ดู อันนี้ห้องพี่โก้ นี่ ฝักบัว หรูหราหมาเห่านะคะ ไม่ได้แบบว่าเป็นสยางใดๆหรือขันตัก อันนี้ก็เป็นที่มาของพูลวิลล่าบี หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะเดินออกมา ออกตรงนี้ก็ได้ ออกตรงนี้ก็ได้ หรือออกเชื่อมตรงนู้นก็ได้ เนาะ เอาล่ะ นี่ก็คือเบื้องต้นของการพามาชมนะคะ เดี๋ยว activity จะมีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวติดตามชมกันเลย 1 2 3และกิจกรรมนะครับที่นี่เลยนาน่ารีสอร์ทนะครับนั่นก็คือการมาเล่นน้ำที่เป็นเหมือนแก่งหรือเปล่าเป็นน้ำอ่ะเป็นร่องน้ำหรอหรือเป็นลำน้ำ มีคลื่นเยอะๆ <laughs> เอาเป็นว่าริมนี้แล้วกันตรงแบบว่าท้ายเป็นแบบช่องไปทางท้ายเขื่อนอ่ะ เนาะของแก่งกระจานแล้วก็มีสระว่ายน้ำนะครับสระว่ายน้ำมีทั้งในบ้านเราเป็นพูลวิลล่าแล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวตามเข้ามาเลยนะครับนี่สไลเดอร์ ดูสิ ธรรมชาติสุดๆเลย แล้วก็ไฮไลท์นะครับอยู่ที่ตรงนู้นตามมานี่จริงๆแล้วเคยมาที่นี่แล้วนะครับไม่ได้บอกว่ามาที่นี่ครั้งแรกที่นี่แบบบรรยากาศดีแล้วก็เป็น private ด้วยนะ มาดื่มกาแฟ มาแบบว่า ชมนกชมไม้แถวนี้ดูสิเวิ้งตรงโค้งนี่สวยมาก แล้วเราสามารถเล่นแบบว่า เล่นน้ำนะครับ คือแบบลงจากของเราแล้วก็ว่าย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 ไปตีขอบเข้า จากนู้นแล้วก็จากนู้นก็เดินอ้อมมาแล้วก็ตีเข้ามาใหม่ได้ คือให้ดูบรรยากาศรวมๆจนถึงสุดนู้นสวยมากเลย แล้วน้ำก็จะไหลมาจากต้นเขื่อนนะครับ ไหลไปทางท้ายเขื่อน ทางเส้นนี้ทั้งเส้นเนี่ยก็จะเป็น รีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทมากมายเลย ตามมาดูนี่เร็ว มา ให้เห็นว่า ธรรมชาติ สวยอะดูเขาตกแต่งเป็นแบบผีเสื้อแบบบินตามต้นไม้ มา เรามาเจอ เหล่าพริตตี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าวันนี้มีงานถ่าย MV ของเหล่าพริตตี้สาว นี่เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาถ่าย MV อะไรกันคะ
ไว้
นี่ค่ะ นี่
ฮัลโหลโอ้โหบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะก็เนี่ยมาดูเขาล่องแก่งกันค่ะ
โอ
ล่อง้เรือ
เนาะล่องเรือเนาะคุณปุ้ยกับคุณแม่แล้วก็พี่จิ๊บกับคุณแม่นะคะ
ที่พาคุณแม่เที่ยว
แม่อยู่นู่นเลยค่ะ
นี่ค่ะคุณแม่นี่คือ
ว้ายเรา
มือวางอันดับหนึ่งนะคะ ในการแบบว่าถ่ายคลิปต่างๆเนาะ
คือต้องบอกว่ามือวางอันดับหนึ่งคนนี้นะคะ พี่โก้สู้ไม่ได้ค่ะขอบอก
หนึ่งกับสอง
สู้ไม่ได้คือแบบว่าลงรูปก่อนทุกที
โพสสู้ไม่ทัน เลย
ใช่ แม้ไม่ใช่รูปจากกล้องหลักด้วยนะ เป็นกล้องเสริมก็สามารถลงได้ทันนะคุณแม่ คุณแม่เจี๊ยบนะคะ แม่พี่จิ๊บดุสิตา เอาล่ะ เห็นว่าเดี๋ยวคืนนี้มีงานด้วยปาร์ตี้
ไว้ปาร์ตี้
White Party
สีขาว
แล้วใส่สีแดงไหมจะได้เด่น
เออดี
นี่อาจจะใส่สีม่วง
เนาะ เออ ดี ตามนี้เลยนะ ห้ามเปลี่ยน โอเค เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆอีกหนึ่งวันนะครับ ที่นี่เลยนาน่ารีสอร์ทนะครับเพชรบุรีแก่งกระจาน แล้วก็ต้องบอกว่ามีการเขาเรียกว่าประดิษฐานนะครับขององค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ เราก็มาขอพรได้สำหรับคนที่นับถือเจ้าแม่กวนอิม รวมไปถึงมีเขาเรียกว่า activity ในการทำมากมาย นอกจากการล่องแก่งเล่นน้ำนะครับ แล้วบอกว่าเจ้าแม่กวนอิมแล้ว นี่เลยนึกว่ามาเกาหลี นาบีนาบีที่แปลว่าผีเสื้อผีเสื้อนะครับ แล้วก็เขาจะมีสวนผีเสื้อในตัวเลย ไม่ต้องไปไกลถึงอุทยานเลย เพราะตอนนี้ชาวบ้านเขามาขายหนอนมาขายผีเสื้อกันที่นี่แล้วนะครับ นี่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 เลยคือสวนผีเสื้อ เดี๋ยววันนี้เรามีนัดด้วยนะครับ กับพี่คนที่เขาจะมาแนะนำเรานะเดี๋ยวเขาคงจะมาเนาะเอ๊ะอยู่ไหนนะ พี่ดัง พี่ดังอยู่ไหน พี่ดัง
อยู่นี่จ้า
เอามานี่แล้ว สวัสดีครับพี่ดอง
สวัสดีครับ
โอ้โหเรามานาน่ารีสอร์ทที่ไรเนี่ยก็ต้องมานี่แหละครับ มาเจอพี่ดองเนาะ
อืม
คอยดูแล อย่างดี พี่ดองทำอะไรที่นี่ครับ
ตอนนี้เราเปิดคาเฟ่ชื่อนาบีเป็นคาเฟ่ผีเสื้อ
อืม
ให้คนมาดูเรื่องผีเสื้อแล้วก็ส่งเสริมเรื่องการลดการ ใช้ยาฆ่าแมลง
อ่าฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ชาว เนี่ยที่เนี่ยเป็นอุทยานเกี่ยวกับผีเสื้อโดยตรงแล้วก็เพชรบุรีขึ้นชื่อเรื่องสวนมะนาวมะนาวนี่จะเยอะ
อืม อืม
แต่หลังๆอ่ะชาวบ้านก็เริ่มแบบใช้ยาฆ่าแมลงซะส่วนใหญ่
อืม
เราพยายามลดตรงเนี้ยไม่ใช้ยาฆ่าแมลง
โอ
ก็เลยเกิดคอนเซ็ปต์ในการเอาหนอนมะนาว
้ อ่าฮะ
มาเลี้ยงไว้ที่นี่
อ๋อ
คนจีนบางคนเกลียดหนอนมะนาวแต่เวลามันเป็นผีเสื้อมันสวยมากเลยนะ
เหรอ ถ้าอย่างนั้นในนี้มีผีเสื้อหลายตัวเลยไหม
อ่า ใช่
อย่างนั้นเราตามไปดูกันดีกว่าเนาะไปตามไปดูผีเสื้อกันนะครับนี่
ลองดู โอเคอ่ะ
นี่มุมนี้ก็มีอีกแล้วนี่พันธุ์อะไรอ่ะ
มีผีเสื้อมะนาว
ผีเสื้อมะนาวเราก็ต้องให้ผลไม้เขากิน
ใช่แล้วไอ้ที่เห็น
แล้วเขาจะได้บินออกมาไหมพี่
ปล่อยแล้วปล่อยเพราะว่าเหมือนตอนนี้เราให้มันนี่เฉย
ไม่แล้วเราปล่อยแล้วเขา
ปล่อยอยู่ในนี้
ก็จะบินกลับเข้าไปที่เดิม
ไม่เขาจะอยู่ในนี้แล้วก็มี
แล้วเนี่ย
เหมือนกันเดี๋ยวเราได้เวลาเราก็ปล่อยหมด
แล้วเวลาเอาเขาเข้าเอายังไงอ่ะ
ก็พอออกจากดักแด้เราก็ แค่มือจับหน่อยเดียวก็ไอ้นี่ละเขาก็ไม่หนีต้องออกมาใหม่
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะคำว่าปล่อยนี่คือปล่อยให้บินตามอัธยาศัย
อยู่ ในนี้เลยเพราะทำจำลองระบบนิเวศแล้วเขาก็จะไข่เนี่ยแล้วก็เป็นตัวหนอนมากิน
แล้ว อ๋อเป็นไข่
เราพยายามใช่เราสร้างระบบนิเวศขึ้นมา
คืออันนี้คือเป็นแบบว่าอนุบาลก่อนแต่ถ้าเขาออกจากถุงนี้แล้วเนี่ยก็คือ
ใช่ เขาบินผสมพันธุ์กัน
คุณนึกว่าแบบว่า ตอนเช้าอยู่ในนี้แล้วก็บินออกไปหากินแล้วตอนเย็นก็เก็บกลับอยู่
ไม่
อ๋อไม่ใช่อ๋อตาย
ปล่อยเลย ปล่อยเลย
โง่อยู่นานอ๋อแล้วในเนี้ย
เหมือนกันนี่ก็คือดักแด้
นี่คือดักแด้ ดักแด้อ๋อแล้วเขาก็ออกไปแล้วนี่เนาะ
ใช่เนี่ยบางตัวก็อย่างเงี้ยกำลังจะ
ที่บอกว่าเรารับซื้อจากชาวบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อชาวบ้านก็มีอาชีพด้วย
ใช่
แล้วก็มีจุดเด่นของที่นี่คืออะไรในคาเฟ่นี้
คาเฟ่เนี้ยเรา
โอ้นี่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  หลังจากที่โตได้เต็มวัยเราจะจับมาสตาร์ฟไว้ถูกไหมฮะ
ไม่คือเขาจะร่วนหล่นโดยธรรมชาติกันมันเนี่ยพอเป็นไข่แล้วก็เอามาเพาะเลี้ยงเลี้ยงมันอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นไข่
ใช่
แล้วก็อันนี้มีชีวิตอยู่ไหม
มีกำลังเป็นตัวหนอน
อ๋อแล้วพอโตได้เต็มที่ปุ๊บเราจะสับมาสตาร์ฟ
เขา ก็ผสมพันธุ์กันแล้วเขาก็จะ ร่วง
อ๋อ
คือหมายถึงว่าคือหมดอายุไข
คือเขาจะตายโดยธรรมชาติ
ใช่
แล้วเวลาคนเขาตายเราถึงค่อยมาสตาร์ฟ
ใช่แล้ว
อ๋อ ไม่ใช่อยู่ๆจับมาเป็นๆแล้วมาสตาฟเนาะ
อ๋อไม่ไม่ไม่
นี่ไงมันจะมีแบบว่าประวัติว่าเป็นผีเสื้อถุงทอง นะมีผีเสื้อผีเสื้อตัวนี้สวยจังเลยอ่ะผีเสื้อยูริซิสมีไหมที่เนี้ย
อ๋อพวกมันนำเข้า
อ๋อนำเข้า
อันนี้เป็นเสื้อจริง
นะผีเสื้อจริง
เอ๊ะอยู่มือพี่โก้เห็นไหม
เนี่ย
แค่เกาะอยู่ใน
อ๋อนี่ผีเสื้อไอ้ อันนี้คือขายเหรอพี่ดาว
ใช่เป็นของที่ระลึก
อ๋อของที่ระลึกสวยแต่นี่แบบว่า
พี่ตุ๊ก
จากธรรมชาติ
ทำให้
อันนี้อะไรจ๊ะ
พี่ตุ๊กทำให้
โอ้อันนี้เขาบอกมาที่นี่ต้องดื่มเขาบอกเป็นอะไรนะยูสุอะไรสักอย่างเนี่ยยูกาแฟยูสุป่ะ
ส้มยูสุ
ส้มยูสุแล้วผสมกาแฟด้วยแล้วคนนอกจากรีสอร์ทเข้ามานั่งกินได้ไหมฮะ
ใช่ ได้เลยจ้ะตอนนี้
มีเสียค่าเข้าไหม
ไม่มีเสียค่าเข้าทั้งสิ้น
ก็คือแบบว่าพูดง่ายๆว่ามา
มาชิมบรรยากาศริมน้ำกา
กินกาแฟ โอ้
แฟชมผีเสื้อ
และเล่นน้ำได้ด้วยไหม
เล่นน้ำได้หมด
จริงเหรอคนนอกก็มาเล่นได้ด้วยเหรอทำไมใจกว้างจัง
ใช่ ใช่
ไม่เสียค่าเล่นเลยเหรอ
ไม่เสียจ้ะ
เอาจริงนะ อร่อยมากปกติแบบว่ากินกาแฟอย่างเดียวอ่ะมันจะแบบรสชาติอย่างหนึ่งแต่พอใส่ส้มยูสุลงไปอ่ะเคยได้ยินคนมันบอกหลายคนแล้วว่าเอาน้ำส้มอ่ะใส่ลงไปในกาแฟจะอร่อย อันนี้โคตรอร่อย กาแฟยูสุ
ลองชิมดู
กินต่อเลย
โอ้โห กินไปก็นิดนึง
อร่อยต้องมากินนะเนี่ยกาแฟส้มยูสุเนาะก็เรียกได้ว่านะครับบรรยากาศที่นี่แบบสนุกสนานเฮฮารวมไปถึงมีนกเงือกด้วย
ใช่เมื่อเช้ามี
นกเงือกก็มา คลอดลูกเหรอเขาเรียกออกคลอดลูกหรือฟักไข่
ใช่ ก็เหมือนการคลอดลูกแล้วฟักไข่ที่นี่
อ๋อที่นี่คิดดูเดี๋ยวว่าที่นี่ธรรมชาติขนาดไหนมีนกเงือกมาคลอดลูกฟักไข่ทุกปี
ทุกปี
คนที่กินเบรคฟาสต์ตอนเช้าก็จะเห็นนะดังนั้นถ้าเกิดใครอยากจะมาที่นี่นะครับมาได้ยังไงครับ
ก็ เข้าดูในเพจนาน่ารีสอร์ทก็ได้ครับพิมพ์ไปนาน่ารีสอร์ทหรือ search ใน Google Map นาน่ารีสอร์ทมันจะขึ้นเลยครับ
มีลูกค้าเข้ามาแล้ว
ไอ้ลูกค้านะครับคุณ
มีลูกค้ามีลูกค้ามีลูกค้าเข้ามา โอ้ นี่มีทัวร์ศูนย์เหรียญด้วยเหรอ ฮะโอ้ตายแล้วคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่มาดูผีเสื้อนี่ไงคุณแม่จับผีเสื้อได้เลยนะและเดี๋ยวเราเนาะก็จะบอกว่าใช้เวลา
กินอย่างนี้เลยเหรอ
ว่างให้เกิดประโยชน์ในนี้นะครับเอาเป็นว่าขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขในการท่องเที่ยวแล้วกันแต่ถ้าใครอยากมาเพชรบุรีแก่งกระจานก็อย่าลืมไปที่นาน่ารีสอร์ทแล้วกันนะวันนี้เราทุกคนลาไปแล้วแล้วพบกันใหม่ซีซั่นหน้าบ๊ายบาย
เนี่ยผีเสื้อกินอย่างนี้เลยพี่โก้
และตอนนี้นะครับเราก็แบบว่ามาดูผีเสื้อที่แบบว่ากำลังฟักอยู่ แล้วก็นี่มีร่วงหล่นลงมานี่นะพร้อมที่จะเติบโตแต่ตอนนี้แบบว่าปีกยังไม่แบบแข็งแรงพอเนี่ยเราจะเห็นเลยเนี่ยอย่างเงี้ย เราจะเห็นเลยการเกิดแก่เจ็บตายของพืชไม่ของพืชของผีเสื้อแล้วนี่เดี๋ยวจะแบบว่าเป็นช่วงที่เขาโตเต็มวัยแล้วฟูมฟักเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเปิดแล้วก็เอาเขาออกมาโดยการที่ใช้มือ เขาบอกเขาถามว่าเรากลัวผีเสื้อไหมเราไม่กลัวนะครับเรากลัวคนมากกว่าผีเสื้อ
ไม่ใช่พันกับ พี่โก้อย่าเพิ่งปล่อยนะจะทำเอ้ยอย่าเพิ่งไม่กำไว้กำไว้ดิ
หนึ่ง ไม่กำเหรอ
หมายถึงว่าปิดสองมืออะ เบาๆนะอย่าแรงแล้วค่อยปล่อย
เหมือนนึกว่านิยาย
มันได้หรือเปล่า
ลอยลอยบินล่องลอยกลางพนาไกล ตื้อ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 ไหนอยู่ไหนพี่เตื้อไหนไปเหรอ
ไปหมดแล้ว ตอนนี้นะครับเราก็จะพามาดูความเป็นธรรมชาติสุดๆเลยเพราะว่าถ้าเกิดที่ไหนมีนกเงือกก็เสมือนว่าที่นั่นจะต้อง perfect มากๆนี่ มีนกเงือกอยู่ตรงนั้นสองตัวหรือเปล่าไปดูใกล้ๆสิไปดูใกล้ๆเขาหลบอยู่ใต้ต้นไม้ด้วย พี่ นี่ อ๋อ อ๋อ นี่ไงอุ้ยสวยนี่แล้วรังเขาอยู่ตรงไหนครับ ฮะ อ๋อแล้วไหอันเนี้ยครับ อ๋อแล้วอ๋อเรามาตั้งไหแบบว่าเผื่อเขามาคลอดลูกเขาจิกเราไหมอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆอุ้ยเขาบินไปที่รังเขาแล้วตามมาเร็วตามมาเร็ว จริงๆแล้วเขาอยู่ด้วยความสงบแต่เรามาแบบว่า ไหนอะตรงไหนคือรังเขานี่ไหนั่นเหรอครับพี่ ไหนี่อ๋อเขาก็มาดูไหเขาเนาะ
ใช่ กำลังจะปิดปากไห
เนี่ย แล้วก็ต้องเอาอ๋อเนี่ยเขาเอาดินมาจะปิดปากไหมาดูเร็วมาดูใกล้ๆ นี่พอมันธรรมชาติของเนี่ยอย่างพ่อแม่นกเนี่ยจะอยู่ในไหไม่ออกมาใช่ไหมพี่แล้วตอนนี้แม่นกเขาไม่คืออยู่ข้างนอกล่ะ
ยังตอนนี้ยัง
ข้างในมีอะไรไหมข้างในไหมีอะไรไหมพี่ตอนเนี้ย
ตอนนี้ มีลูกอยู่นะ
อ๋อมีลูกแล้ว
น่าจะมีแม่อยู่เหมือนกัน
อ๋อมีแม่อยู่ในนั้นด้วย แล้วนั่นก็เป็นเพื่อนบ้านเหรอฮะ
น่าจะเป็นลูกของเขา
อ๋อเนี่ยเขาก็จะแบบว่าเขาจะทำการแบบ เขาจะทำการปิดปากไห แล้วก็ให้ตัวเมียอยู่ในนั้นประมาณ3 เดือนเนาะจนลูกโต แล้วค่อยออกมาจากไหไหเนี่ยเขาจะผูกตามต้นไม้แต่ถ้าเกิดที่มันไม่ธรรมชาติมันก็จะแบบว่าไม่เป็นได้ขนาดนี้แต่คือแบบ เก๋มากเลยนะครับที่นี่ เราไม่กวนเขาดีกว่าไปแยกย้าย